Neon Genesis Evangelion ก็เนาะเป็นอนิเมะที่อยู่ในความทรงจำของผมมาตั้งแต่วัยประถมนะครับ ตอนนี้ผม ยี่สิบหก แล้ว ความทรงจำต่อ Evangelion นะค่อนข้างจะแปลกประหลาดมากในสมัยเด็กนะครับ นึกภาพสิ เด็กประถมดู Evangelion เนี่ยนะ ผมได้ดูโดยบังเอิญนะครับ ก็คือตอนนั้นพ่อซื้อเครื่องเล่น วี ซี ดี มา ตอนนี้เป็นเครื่องเล่น วี ซี ดี อยู่ ยังไม่มีเงินซื้อ ดี วี ดี นะครับ แล้วมาแถมพวกอะไรแผ่นหนังเยอะแยะมากมายมา คือไม่รู้ก็แถมมายังไงนะ แต่ไม่ว่าในแผ่นที่ว่าเนี่ยมันมีอนิเมะหลายเรื่องของไทก้าอยู่นะครับ ใหญ่เรื่องนึงผมอยากตามหาชื่อเรื่องญี่ปุ่นมาก จำได้ชื่อไทยอะไรนะ หน่วยรบหุ่นเทพเจ้าของไทก้านี่แหละ ที่รถไฟมันขนหุ่นยนต์ยักษ์มาด้วย นี่คือนี่คือความจำวัยเด็กนะ อันนั้นอีกเรื่องนึง แล้วก็เรื่องนี้นะครับ Neon Genesis Evangelion แผ่นแรกนะครับ เรียกว่าดูตอนแรกเลยนะครับ ความทรงจำที่ส่งผลมาถึงตอนนี้เนี่ย สิ่งผมประทับใจกับ Evangelion ในตอนนั้นเนี่ยมีสามอย่างด้วยกัน อย่างแรก
残酷な天使のテーゼ、窓辺からやがて飛び立つ。
เรียกว่าเพลงเปิดอมตะจริงนะครับ ปัจจุบันนี้หลายคนก็ยกย่องว่าเป็นเพลงชาติของอนิเมะญี่ปุ่นนะเนาะ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ ผมชอบเพลงนี้มากนะครับ อย่างที่สอง ฉากอีวาศูนย์หนึ่งเบอร์เซิร์คคลุ้มคลั่งขึ้นมานะครับ ตอนนั้นนี่คือแบบโอ้โห มันโคตรมัน มันโคตร epic นะครับ เพราะฉากต่อสู้รูปแบบแอนิเมชันทำได้ดีมากขนาดยุค เก้าสิบ นั่นแหละดีกว่าอนิเมะยุคปัจจุบันตั้งแต่เรื่องเลยนะครับ และก็อย่างที่สามนะครับ เรียกว่ามันเป็น first crush ของผมนะครับ อายานามิเรนั่นเอง ผมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น นี่คือ waifu คนแรกในวัยเด็กของผมเลยอะ ในวัยเด็กอะตอนนั้นผมก็ยังไม่ชอบอนิเมะเนาะ แต่ตัวละครเรอะพอเห็นครั้งแรกอะรู้สึกว่า โอ้โห นี่มัน waifu คือ รักแรกกับตัวละครอนิเมะอะไรแบบนั้นนะครับ และต่อมาจึงมีเพิ่มอีกคนคือไฮบาระไอซึ่งคนพากย์ได้เป็นคนเดียวกันสิอีกนะครับ <laughs> ซึ่งวัยเด็กผมชอบสาวคูลเนาะ ซึ่งเรนี่คือแบบโอ้โหชอบมากนะครับ ตัวละครนี้โคตรอวยนะครับ นั่นคือวัยเด็กนะครับ แต่มันมีแค่แผ่นแรกไง และตอนนั้นเคเบิลเนี่ยมันก็ฉาย Evangelion มาพักๆหนึ่งผมก็ดู ไม่ดูต่อเนื่องนะวัยเด็กอะเนาะ แน่นอนว่าขนาดผู้ใหญ่บางคนยังดู Evangelion ไม่รู้เรื่องเลย คิดว่าจะดูผมในวัยประถมมันจะดูรู้เรื่องเหรอวะ แน่นอนว่าก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ในความไม่รู้เรื่องเนี่ย มันกลับตราตรึงในใจไง รู้สึกว่าอนิเมะนี้เนี่ยมันเป็นมากกว่าอนิเมะทั่วไปที่ดูในวัยเด็กนะครับ พอโตขึ้นมาผมก็ไม่ตาม Evangelion สักพักแล้วจนกระทั่งเขามีรีเมค reboot จะเรียกว่ารีเมคไหม Rebuild นะครับ Rebuild of Evangelion ซึ่งผมก็ได้ดูมาอ่ะครบทั้งสามภาคนะครับไอ้ หนึ่งจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเหตุการณ์มันก็จะคือๆกับตัวซีรีส์นะครับ เพียงแต่เออมี moment ต่างกันเล็กน้อย พอมา สองจุดสองสอง เนี่ยผมชอบภาคนี้ที่สุดแล้ว ในบรรดาสามภาคที่ผ่านมานะครับ เพราะรู้สึกว่าเออมันมีความเป็นตัวต้นฉบับซีรีส์แล้วก็ไอตอนพลิกตอนท้ายเนี่ยรู้สึกว่ามัน epic มากนะครับปกติชินจิไม่ค่อยทำอะไรเท่ๆเนาะถึงแม้ความเท่ของแกจะต้องแลกกับอนาคตของมนุษยชาติก็ตามนะครับแต่ moment ตอนนั้นเนี่ยช่วยเลไง waifu ด้วยโคตรอวยนะครับ epic มากนะครับ สามจุดสามสาม ผมชอบ moment ฉากแอคชั่นเอองานแอนิเมชันทำยอดเยี่ยมมากดนตรีประกอบโคตร epic นะครับ แต่เสียดายรู้สึกว่าตัวละครมันทำตัวน่ารำคาญไปหน่อยนะครับในมาในบาง moment นะนะ ก่อนเนาะเขาเปลี่ยนเนื้อเรื่องที่ควรจะเป็นในตอนต่อด้วยนะครับถ้าใครดูตัวอย่างต่อไปของ สองจุดสองสอง เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ สามจุดสามสาม เลยนะครับ ซึ่งพอภาคสามจบเนี่ยผมก็รอนะครับรอภาคบทสรุปปิดฉากนะครับนั่นคือ สามจุดศูนย์ศูนย์ บวก หนึ่ง ช่างเถอะภาคสี่แล้วกันนะครับ สามบวกหนึ่งเออขอเรียกภาคสามบวกหนึ่งแล้วกัน ซึ่งด้วยโควิดเนี่ยตอนแรกผมก็อยากให้มันเข้าโรงในไทยเนาะ แต่เสียดายที่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ย Evangelion ตั้งแต่รีวิวหนึ่งจนถึงสี่เนี่ย ก็อยู่ใน Amazon Prime นะครับผมก็อ่ะสมัครดูเลยนะครับ ในคลิปนี้นี่ผมจะพูดถึงความส่วนตัวจากการดู Evangelion ภาคนี้และบอกถึงความรู้สึกที่มีต่อซีรีส์ชุดนี้มาอย่างยาวนานนะครับนี่ผมยังไม่พูดถึงภาค The End เลยนะ ซึ่งผมมีการเปรียบเทียบนิดหน่อยและ จะมีช่วง spoil จะมีช่วง spoil กับไม่ spoil นะครับตอนแรกจะไม่ spoil ก่อนตอนหลังเป็นความรู้สึกส่วน spoil นะครับ โดยรวมภาคนี้เนี่ย พูดเลยว่าผมอิ่มเอมมากแต่ถึงจะอิ่มเอมกันตอนจบยังไงผมก็รู้สึกว่ามีจุดที่ติอย่างมากอยู่นะครับ มาอารมณ์แบบเดียวกับ The Dark Knight Rises ของโนแลนน่ะ คือสำหรับผมแบบยังไง The Dark Knight ภาคสองคือยอดเยี่ยมที่สุดแต่ภาคสามถึงแม้จะมีส่วนที่ drop มาเยอะแต่มันก็เป็นตอนจบที่อิ่มเอมเหมือนกันอารมณ์แบบเดียวกันนะครับ และ ผมรู้สึกว่ารูปแบบการดำเนินเรื่องของไอ้เรื่องนี้เนี่ยแอบคล้าย Godzilla Planet Eater อยู่นะครับแต่ในทางที่ดีนะเพราะว่า Godzilla Planet Eater เนี่ยสำหรับผมสิ่งที่คล้ายกันก็คือฉากไคลแม็กซ์นั้นด้อยที่สุดในบรรดา ทุกภาคที่ผ่านมา อย่าง God Planet Eater เนี่ยโอ้โหก็อดกับกิลล่าตีกันก็แค่มารัด ก็แค่เอาไส้เดือนอวกาศมารัดตัวก็อดซิลล่าแล้วก็มีคนมาอธิบายแล้วก็มีปรัชญาตัวละครพูดคุยกันยาวๆเหยียดๆในตอนท้ายซึ่ง Evangelion มันแบบนี้เลยในภาคเนี่ยเพราะตอนท้ายสำหรับผมอะฉากไคลแม็กซ์ค่อนข้างเฉยๆอะฉากก็ดูไม่ค่อยรู้สึกว่ามัน epic เท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าเออภาค สามจุดสามสาม ยังจะดู epic กว่านะครับ และมีฉากที่ตัวละครเนี่ยพูดคุยสนทนาด้านปรัชญาเยอะใช่ย่อยนะครับเยอะมากๆเยอะในระดับที่ว่า The End of Evangelion ที่หลายคนว่ามึนเนี่ยไอ้ภาคนี้โคตรมึนกว่านะครับ และตอนท้ายเรื่องก็มีการ homage ถึงภาคเก่าๆด้วยผมจะไม่บอกภาคอะไรแต่มีการใช้ฉาก moment ใกล้เคียงกันน่าจะแบบเดียวกันด้วยซ้ำแต่ผมรู้สึกว่า แบบเก่าทำดีกว่าด้วยความที่แบบเก่าฉากที่ว่าเนี่ยเขาใช้ภาพแอนิเมชันแบบ ทู ดี ไงแล้วมาดูยิ่งใหญ่มากงานภาพดูดีมากแต่ภาคนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นอนิเมะยุคใหม่เนี่ยมันก็มีส่วนผสมระหว่าง ทู ดี กับ ทรี ดี ใช่ไหมปกติอีวาที่ผ่านมาสามภาคที่ผ่านมาเนี่ย เขาค่อนข้างจะไม่ดีนะในแง่ของการผสมผสานระหว่าง ทู ดี กับ ทรี ดี ในฉากแอคชั่นแต่ภาคนี้ ทรี ดี ค่อนข้างน่าผิดหวังในบางฉาก อาถึงแม้ ทรี ดี เนี่ยจะช่วยเพิ่มความหลอนให้กับฉากนั้นด้วยแต่ผมรู้สึกว่าในแง่อารมณ์เนี่ย ดั้งเดิมทำดีกว่านะครับ ทรี ดี บางฉากค่อนข้างโลนด้วยนะครับ แต่ตรงข้ามเลย ทู ดี นี้ส่วนที่เป็นงานลายเส้นเนี่ยทำออกมาดีมากด้วยนะครับดีกว่าที่ผ่านมาเช่นกันนะครับคือไม่รู้ว่าเขาเอางบไปลงกับอะไรนะเขาเอางบไปลงกับ ทู ดี นะครับ ทรี ดี ค่อนข้างจะดูเผาหน่อยนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นว่ามันแอบคล้าย Planet Eater แต่ในทางดีดีเพราะอะไร Planet Eater นั้นสอบตกเรื่องการเล่าเรื่องกับตัวละครตัวละครไม่น่าสนใจเราไม่รู้สึกเอาใจช่วยแต่ Evangelion นั้นเรียกได้ว่าเราผูกพันกับตัวละครชุดนี้มาตั้งแต่ซีรีส์ และพอใน movie เนี่ยที่ผ่านมาเขาก็เล่าดีมาตลอดเรารู้จักตัวละครทั้งอ่าชินจิเล อาซึกะมาริเอ่อไอคารุงางิสะพ่อมันพ่อชินจินะครับมิซาโตะอะไรแบบนั้นเรารู้จักตัวละครนี้เรารักตัวละครนี้และพอเห็นบทสรุปของตัวละครทั้งหมดเนี่ย เราก็รู้สึกใจหาย และเราก็ทำใจได้ก่อนจะดูเนี่ยผมก็ทำใจเลยว่าคงไม่รอดกลับมาทุกคน Evangelion เนาะยังไงคือ Evangelion นะครับ เราก็ทำใจไว้แล้วแหละแต่แน่นอนว่าเราก็พร้อมยอมรับกับชะตากรรมของตัวละครนั้นๆซึ่งก็พบว่าเออเป็นตอนจบที่อิ่มเอมใจมากๆนะครับ และก็อย่างที่บอกไปนะครับภาคนี้เนี่ยมี moment ที่โคตรมึนนะครับเรียกว่า ฮิเดกิอันโนะเนี่ยแกยัดบ้าอะไรก็มาไม่รู้เนี่ยคือเต็มไปหมดนะครับ เรียกว่าโคตรมึนและสร้างความสับสนอย่างมากแต่อย่างน้อย ก็ยังดีที่มันมีเส้นเรื่องให้เราตามทันถึงแม้เราอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่อันโนะพยายามจะเล่าเลยนะครับที่ตัวละครพูดมาเนี่ยแต่น้อยแล้วพอตามทันว่าสุดท้ายสิ่งที่ชินจิต้องการคืออะไรชินจิทำในตอนจบมันคืออะไรก็พอจะตามน้ำพอจะตามในเรื่องนี้อยู่ ชัดเจนนิยามก็คือ คงต้องเป็นคำพูดของ Forrest Gump นะครับถึงผมจะไม่ฉลาดแต่ผมก็รู้ความรักคืออะไร นี่ผมไม่ได้เล่นมุกนะ เพราะต่อให้เราไม่เข้าใจเนื้อเรื่องเนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าคอของเรื่องราวเนี่ยประเด็นหลักของภาคนี้ก็คือความรักความรักไม่ว่าจะมาจากคนรักจากครอบครัวจากของเพื่อนจาก บุคคลสำคัญอะไรแบบนั้นนะครับพอเราเห็นว่าตัวละครในภาคเนี่ยโตขึ้นเยอะนะครับชินจิจากที่ นั่นแหละที่ผ่านมาเนาะจากเด็กที่แบบถูกบังคับให้มาขับอีวาบ้างจิตใจแกก็ค่อยๆ down ลง down ลงจะมาบูมหน่อยในภาคสองแล้วก็มา down อีกในภาคสามแล้วก็มา down ค่อยๆในตอนจบของภาคสามนะครับคือมัน down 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 นะครับเรียกว่ามันกลายเป็นละครที่ก็เข้าใจแหละว่าฮิเดกิอันโนะเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเนาะก็เลยยัดประสบการณ์ตัวเองใส่ไว้ในเรื่องราวเนาะแต่ชินจินี่คือแม่งบัดซบมากนะครับแต่ภาคนี้เนี่ยพอช่วงกลางเรื่องมันต้นไปเนี่ยเราเห็นว่าแกเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และเราเห็นคอนเซ็ปต์ของความรักมากมายในภาคนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นความรักที่ไปในแง่ดี และบางครั้งบางคนเนี่ยความรักของเขาเนี่ย ก็พาชิบหายทั้งโลกได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวละครอวยสุดอายานามิเรนั้นก็น่าสงสารนะครับ เลจังเนี่ย คือ ภาคที่เธอเด่นสุดก็เป็นภาค สองจุดสองสอง แหละ ที่ moment หวานกับชินจิเนาะ พอภาคสามมาเอ้าเลที่เป็นเลปกติหายเฉยเลยกลายเป็นเลเวอร์ชันใหม่นะครับ ภาคนี้ก็ยังคงตามเลเวอร์ชันใหม่อยู่นะครับ แล้วก็เจอเรื่องต่างๆมากมายนะครับ เลจังน่าสงสารมาก ไม่ว่าจะเป็นเลเวอร์ชันไหนแล้วก็รักเธอนะครับ อะไรแบบนั้น แล้วก็ค่อนข้างหักมุมก็ตรงความสัมพันธ์ตัวละครนี่แหละ ผมจะพูดตอน spoil นะครับ เรียกว่าไม่คิดว่าจะมา way นี้ได้ตอนจบอะแบบเอาเฮ้ยรู้จักกันตอนไหนอะ จู่ๆไป route นี้เลยเหรอ เรียกว่าอันโนนะก็คงสร้างเซอร์ไพรส์ไว้ได้ตลอดนะครับ งั้นสรุปเลยว่า Evangelion ภาคนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ปิดตำนานอย่างสมบูรณ์แบบไม่ได้แบบโอ้โห peak สุดในบรรดาทุกภาคเหมือนเอ่อ The Lord of the Ring อะเนาะมันก็มีจุดที่แบบเออ nitpick บ้างจุดจับผิดบ้างจุดที่ รู้สึกว่าภาคก่อนทำได้ดีกว่านะครับแต่น้อย conclusion บทสรุปของเรื่องราวนั้นตัวละครที่มาจนถึงปลายทางและมาจนถึง จุดสิ้นสุดของเรื่องราวทั้งหมดที่ Evangelion สานต่อมาหลายสิบปีเนี่ย นี่คือจุดจบอย่างแท้จริงนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าฮิเดกิโนะนั้นจะสานต่อหรือไม่ แต่ผมคิดว่านี่คือตอนจบที่อิ่มเอมที่สุดที่ Evangelion คือให้มานะครับแล้วก็แน่นอนว่าไม่ bad end มัน The End of Evangelion แน่นอนนะครับมันอิ่มเอมรู้สึกว่าเอ้ย ตัวละครเรานั้นเติบโตขึ้นมาแล้วนะครับเขาโตแล้วนะ ถ้าใจคะแนนเนี่ยอ่าอ่าทุกภาคเลยเต็มสิบนะภาคแรกอ่ะผมให้ที่ แปดจุดห้า สองจุดสองสอง ผมให้ เก้าจุดห้า เลย สามจุดศูนย์ เนี่ย ผมให้ที่เจ็ดอ่ะผมรู้สึกว่าเออภาคนี้ผมไม่ชอบที่สุดแล้ว แล้วก็ภาคสามบวกหนึ่งเนี่ยผมให้ประมาณอ่า แปดจุดห้า นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นตอนจบที่อิ่มเอมหัวใจนะครับอิ่มเอมมากแล้ว อันนี้คือส่วนไม่ spoil นะครับต่อไปเป็นส่วน spoil นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ดูเนี่ยก็ไปดูได้ใน Amazon Prime นะครับ ผมจะ spoil ส่วนที่ผมเข้าใจแล้วกันผมจะไม่ spoil ทฤษฎีอะไรของเขาทั้งนั้นนะครับแต่เราเห็นว่าไอตอนท้ายเรื่องที่เกนโดคุยกับชินจิเนี่ยแม่ง break กับ fourth wall มากนะครับเพราะมี sequence ของ Evangelion ภาคเก่าผมไม่แน่ใจว่าตัวตนของนางิสะเนี่ย เป็นตัวตนของลูกเก่าๆเหรอเพราะเหมือนแกเนี่ยมีหน้าที่เหมือนช่วยชินจิเวียนว่ายตายเกิดวนเวียน route อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะเหมือนชินจิไม่ว่าเลือกทางไหนแม่งก็ชิบหายหมดนะครับจนกระทั่ง route นี้เนี่ยเออชินจิเลือกโลกที่ไม่ได้กะ reset โลกไม่ได้กะจะย้อนเวลานะครับเหมือนที่ชินจิใน The End ทำผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ภาคนี้เนี่ย มันต่อจาก The End of Evangelion หรือเปล่าหรือว่าเป็นการ reset โลกใหม่จริงๆนะครับแต่ชินจิในโลกนี้เนี่ยเวอร์ชันนี้เนี่ยแกตัดสินใจอยู่เหมือนเดิมเนี่ยแต่เหมือนชุดชิคนเหมือนดราก้อนบอลอะไรแบบนั้นนะครับให้โลกเนี่ยกลับสู่สภาวะปกติโดยปราศจากอีวานทั้งหมดนะครับ อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะ แต่เลน่าสงสารมากไม่ว่าจะเป็นเลเวอร์ชันแรกกับเลเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่ก็กลายเป็นน้ำส้มนะครับน่าสงสารเนี่ยคืออุตส่าห์เริ่มเรียนรู้ความเป็นคนได้แล้วอะแล้วก็มาสลายไปนะครับ ส่วนเลอีกคนนึงก็น่าจะไปเกิดใหม่มาอยู่ในโลกใหม่พร้อมกับนางอิสาเนาะ แต่เสียใจอะคือผมไม่ได้อวยคู่นี้เลยอะเลกับนางอิสานางอิสากับชินจิยังพอเข้าใจได้นะครับเพราะคู่นี้มันเกย์มาตั้งนานแล้วแต่เลกับนางอิสา หรือว่าเป็นตัวแทนของเอ่อ เกนโดกับยุย เพราะว่า มันมี moment ที่เหมือนอะไรอะคันจิคาจิพูดกับนางอิสาเหมือนเป็นผบตัวเองใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่านางอิสากับตัวเกนโดเนี่ยมันเป็นตัวละครคู่ขนานกันหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีรูป spoil ไงที่เป็นรูปเอ่อคังโงรุนางอิสะกับเลผมยาวที่มีลูกที่มีหน้าตาเหมือนชินจิเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นตัวละครขนาดหรือเปล่าแล้วก็มีอสุกะนกอยู่ไกลๆนะครับน่าสงสารมากเธอเคยชอบชินจิแท้ๆนะครับแต่เธอโตผู้ใหญ่แล้วเนาะมันผ่านไปหลายสิบปีแล้วนะครับ แน่นอนว่าคู่ที่ผมไม่คิดว่าจะได้คู่กันเลยคือมาริกับชินจินะครับผมไม่ได้หาข้อมูลของตัวละครนี้มากนะครับแต่เราก็เจอว่าตัวละครเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เกนโดยังหนุ่มอ่ะ ไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันหรือเปล่าเป็นแม่หรือว่าเป็นคนเดียวกันก็ไม่รู้เพราะว่า ไอเด็กผู้ถูกเลือกเนี่ยไม่ได้แก่ลงเลยเนาะ ในช่วง สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ เนี่ย แต่เป็นว่าคือจู่ๆจะคู่กันเฉยแล้วก็มี moment romance กันยังแบบอ้าวเฮ้ยมันไปทำความรู้จักกันตอนไหนเนี่ย ไอ moment ที่แบบอะไรนะมารีบอกว่าจะไปหาเธอแน่นอนเนี่ยโอ้โหแม่ง Your Name ยังไงเนี่ย และท้ายก็ไปหากันเจอจริงด้วยนะครับและสองคนก็โตกันแล้วนะครับ กลายเป็นคู่แฟนกันซะละ รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะแค่ผิดคาดนะครับเพราะผม ship คู่ชินจิกับเลมาตลอดนะครับพอ route เก่าเนี่ยมันคู่กับอาซึกะไงผมก็ไม่คิดว่า route ใหม่เนี่ยจะคู่กับตัวละครใหม่นะครับ แต่คู่กับพอคิดว่าเอ้ยเลอุตสานะแต่แหละเล ถ้าดูจากไบโอ biology จริงอะเธอคือแม่นะครับแม่ของเขาในร่างโคลนแต่เธอก็ไม่ใช่แม่ของชินจิเนาะ ก็แอบเสียใจนะครับแอบเสียใจนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วน spoil ผมอยากพูดถึงนะครับ เรียกว่าภาคนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ฮิเดกิโนะนั่นก็คือยัดอะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ก็สร้างความมึนงงสับสนนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นลายเซ็นของ Evangelion อยู่แล้วนะครับให้เราดูหลายรอบแล้วก็ตีความอย่างไม่รู้จบนะครับ ถึงแม้อาจจะไม่ใช่ภาพที่สมบูรณ์แบบนักแต่น้อยก็พาตัวเรามาถึงปลายทางได้นะครับ อ้อแล้วก็ลืมบอกไปมิสโตะนะครับขอสรรเสริญเธอเลยนะครับผมชอบเธอมากๆตอนที่เธอจากไปนี่คือแบบ ผมเกิดน้ำตาคลออ่ะคือ มิสโตะ คือ major ตัวละครคือตัวละครหลักๆส่วนใหญ่รอดหมดไงแต่มิสโตะไม่รอดอ่ะคือ หรือเปล่าเพราะว่าไอช็อตที่ชินจิมาชุบคนเนี่ย เราก็ไม่เห็นมิสโตะเนาะหรือเห็นแวบๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับสงสัยต้องไปเก็บซ้ำนะครับ จากตัวละครที่ตัวละครที่มีปมปัญหามากมายปัญหาทางจิตปมในวัยเด็กนะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วตัวละครเหล่านั้นเนี่ย ก็จะอยู่ความทรงจำกับผมตลอดไปนะครับลาก่อนพวกชิ้น ลาก่อนเหล่า เด็กๆเหล่าตัวละครทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะดีหรือแย่นะครับและลาก่อน Evangelion นะครับเราจะไม่ลืมนายเลยนะครับ จนกว่าเราจะพบกันใหม่สักวันนะครับ
また会う日まで。